ผมวิชาชมชื่น
พี่วิชาสมชื่นกับพี่ยานะครับ
ยาค่ะ
ทั้งสองท่าน เป็นเจ้าของสวนนี้
ค่ะ
สวนนี้อยู่ในพื้นที่ อำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
อำเภอเขาคิชกูฏ
อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
จังหวัด จังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ใช้ครั้งฉีดไปครั้งแรกเลยก็เห็นแล้วค่ะ
ฉีดไปครั้งแรกก็เห็นแล้ว
ค่ะ
เห็นที่ว่าคือเห็นอะไรครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง
เขาก็ดอกเขาก็มาแบบยาวเร็วมาก แล้วก็ดอก
ดอกเขายาวเร็วมาก
สมบูรณ์ค่ะ ดอกสมบูรณ์มากเลย
อ๋อเพราะพี่ฉีดตอนที่เขาออกดอกแล้วเหรอหรือว่าไง
อ่า
ครั้งแรกเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นเริ่มอะค่ะ
เริ่มออกดอกเลย
เริ่มเป็นตาปูตาปูเห็นเป็นตาปูเริ่มจะดอกมา
เริ่มออกดอกเลย อ๋อ อ๋อก็อ้าวเผื่อว่าเขาบอกจะสวยดอกจะยาวใช่ไหม
<laughs> ใช่
ลองฉีดดูแล้วเห็นปุ๊บก็ดอก ออกให้เห็นเลย
คือ ใช่ค่ะ ยาวออกมาเป็นแบบเขียวแล้วสมบูรณ์มากเลยค่ะ
นานไหมหลังจากฉีดไปฮะนานไหม
ไม่นานค่ะไม่นาน
ไม่นาน เห็นชัดเจนว่า
วันสองวันก็คือนั่นเลย
2 วันก็เห็นแล้วออกดอกชัดเจนคือมันอ๋อก็สวนนี้ทั้งสวนปีที่แล้วพี่ได้อะไร
ค่ะ
ประมาณ
เก็บไปได้ทั้งหมดกี่ตัน
ปีแล้วประมาณ20
ประมาณ 20 ตัน
20
อ่า
นะแต่ปีนี้หลังจากไอ้ใช้ไอ้คู่หูแสนคู่นี้ตั้งแต่ดอกเล็กๆเลยนะครับแล้วใช้มาตลอดประมาณ10 วันครั้ง ใช้มาตลอดปรากฏเป็นยังไงบ้างครับพี่ตอนนี้เก็บไปแล้ว
ผล
อ่า
ไอ้ที่เก็บไปแล้วขายไปแล้วเป็นยังไง
ก็ 20 ตันไปแล้ว
ก็
<laughs> น่าจะ
ไอ้ที่เก็บไปแล้วเนี่ยขายไปแล้วเนี่ยประมาณน่าจะประมาณ20แล้ว
รวม อ่า
ค่ะ
เท่ากับปีคร่าวๆก็เหลือน่าจะประมาณอีกสัก10 ตัน
10 ตัน
ใช่ประมาณ10 ตัน
เป็น 30 ตันแน่ๆโดยประมาณนี้เลย30
ค่ะ
ตันก็มากกว่าเดิม10 ตันเลย
ค่ะ
ใช่มากกว่า
โห10 ตันแล้วพี่โลเท่าไหร่เนี่ย
70
แปลงนี้70ค่ะ
70มากกว่าเดิม10 ตัน
<laughs>
10 ตัน10 ตันตัน 1,000 กิโล10 ตัน 10,000 กิโล70ตัว700,000